สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในวันอาทิตย์นี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นที่บทวิเคราะห์ของเจมี่คาร์ราเกอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะล่าสุดเมื่อคืนแกได้ออกมาวิเคราะห์สวนกระแสนะครับว่าไลอันกราเวนเบิร์กเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับในตอนนี้ไลอันกราเวนเบิร์กหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าไลอันกราเวนแบกยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือคนเดียวกัน ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งก็เซ็นกันยาวๆห้าปีเลยนะซึ่งหลังจบตลาดนะครับมันก็มีบรรดากูรูหลายคนเนี่ยได้ออกมายกย่องว่าลิเวอร์พูลทำตลาดของตัวเองในครั้งนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพียงแต่ทางกูรูคนดังอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยดันสวนกระแสซะอย่างนั้นนะครับซึ่งเขาเนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่าไลอันกราเวนเบิร์กเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสกายสปอร์ตประมาณว่าในตอนแรกที่ผมรู้ว่าทางลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับไลอันกราเวนเบิร์กเข้าสู่ทีมมาผมเนี่ยก็มีความสงสัยในประเด็นของเขาอยู่นิดๆหน่อยๆนะเพราะผมคิดว่าเขาไม่เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่เล่นเป็นกองกลางตัวรับแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าไลอันกราเวนเบิร์กเนี่ยเขาน่าจะเล่นเหมือนเบอร์แปดประมาณว่า box to box อะไรประมาณนี้เขาพร้อมที่จะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าและผมก็คิดว่านี่แหละที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โทมัส ทูเคิล ไม่ยอมที่จะใช้งานเขาและสุดท้ายก็ปล่อยเขาออกมาให้กับสโมสรลิเวอร์พูล แต่ผมก็เข้าใจนะว่าไลอันกราเวนเบิร์กเนี่ยเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เกนคล็อปชื่นชอบในความสามารถของเขาเห็นบอกว่าคล็อปเนี่ยอยากได้ตัวมาตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด เดือนที่แล้วแล้วนี่ซึ่งตอนนี้เจอร์เกนคล็อปก็ได้ตัวเขาเข้ามาสักกะทีแต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจอร์เกนคล็อปจะส่งเขาลงสนามในตำแหน่งไหนหรือจะเอาเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะในตอนที่เขาเล่นให้กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเขาก็ไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่คล็อปต้องการเจมี่คาร์ราเกอร์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่อัปเดตสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บของทางเจอร์เกนคล็อปกันต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดทางเจอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีใครที่จะไม่ได้ลงสนามแบบชัวร์ๆนะครับและมีใครที่น่าจะได้กลับมาลงสนามบ้าง ก็สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับจะมีโปรแกรมเกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างทางสโมสรลิเวอร์พูลพบกับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับจะเริ่มต้นทำการแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับยังไงทุกๆคนก็ห้ามพลาดกันล่ะ และแน่นอนนะครับก่อนเกมก็จะต้องมีการอัปเดตสถานการณ์ของทางเจอร์เกนคล็อปนะครับซึ่งทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในหลายๆประเด็นนะแต่หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับอาการนักเตะบาดเจ็บนะครับ ส่วนสำหรับเคอร์ติสโจนเนี่ยในตอนนี้สามารถกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มที่ได้แล้ว สำหรับเดียโกอันคันทาร่าในตอนนี้มีอาการบาดเจ็บซ้ำเล็กน้อยที่บริเวณหัวเข่านะครับแต่ก็เริ่มซ้อมกับทีมได้บ้างแต่ยังไม่เต็มแบบรูปแบบนะ ซึ่งในหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการพักฟื้นแล้วก็รอดูสถานการณ์อาการบาดเจ็บอีกสักระยะหนึ่ง และมันก็อาจจะยาวนานไปถึงในช่วงพักทีมชาติ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีเวลาเพียงพอที่จะทำให้เดียโก้อัลคันทาร่ามีเวลาในการพักผ่อน และน่าจะเพียงพอที่จะทำให้เขานั้นหายจากอาการบาดเจ็บ ส่วนนักเตะที่ผมไม่ได้พูดชื่อของพวกเขา นั่นหมายความว่าทุกคนนั้นพร้อมที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางเวอร์จิล ฟันไดต่อเลยนะครับ เพราะล่าสุดฟันไดเนี่ยได้ออกมายืนยันนะครับว่าหลังจากที่พวกเขาพลิกเอาชนะนิวคาสเซิลในเกมก่อนได้นะครับ ในหลังจากนี้พวกเราก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับต้องขอย้อนกลับไปในเกมก่อนหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลนั่นแหละ ถ้าทุกคนยังพอจำกันได้ลิเวอร์พูลเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ แต่สุดท้ายก็ เจอทางด้านซูเปอร์ดาร์วินนูเนสทำคนเดียว สอง ประตูนะครับ สุดท้ายก็เลยแซงกลับมาชนะได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งทางประเด็นนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ก็ได้เชิญเวอร์จิล ฟันไดเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับ แล้วก็สอบถามถึงความรู้สึกของเขาว่าในเกมนั้นเนี่ยฟันไดเขารู้สึกยังไงบ้าง โดยทางฟันไดนะครับแกก็ตอบประมาณว่า ก็สำหรับเกมต่อไปที่เราจะพบกับแอสตันวิลล่าเนี่ยมันจะเป็นเกมแรกหลังจากที่ตลาดนักเตะมันเพิ่งปิดลงนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีสมาธิเกี่ยวกับในตลาดนักเตะว่าจะมีใครย้ายเข้าหรือย้ายออกไปบ้าง แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติแล้วเราจำเป็นจะต้องโฟกัสกับเกมการแข่งขัน เราเนี่ยก็มีความแตกต่างเกิดขึ้น เรามีนักเตะหน้าใหม่บางคนที่เข้ามา และบางคนก็ยังคงอยู่กับเรา แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือคุณภาพของเรา เรามีนักเตะหลายต่อหลายคนที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว หรือกระทั่งนักเตะที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาพวกเขาก็เคยผ่านเวทีในระดับท็อปมาก่อน จริงๆผมก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากมายนะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเรา จริงๆผมก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรมากมายนะเกี่ยวกับฟอร์มของเรา พวกเราเนี่ยพิสูจน์มาแล้วโดยเฉพาะกับเกมที่พบกับนิวคาสเซิลเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนมันคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยม มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ถ้าหากเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำมันไปด้วยกัน เราตามหลังอยู่หนึ่งประตูและผมก็ได้ใบแดง มันเป็นเกมที่ยากมากๆ มันเป็นเกมที่ยากมากกว่าเดิมหลายต่อหลายเท่า แต่เราก็มีทีเด็ดเรามีผู้เล่นที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้จากมานั่งสำรอง ซึ่งสร้างความแตกต่างเป็นอย่างมาก แล้วเราก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะในเกมนั้นเรามีนักเตะที่เพิ่งจะประเดิมสนามนัดแรกให้กับเราด้วย และเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนหนึ่งก็คงต้องให้ความใจกล้าของทางเจอร์เก้นคล็อปเขาเนี่ยกล้าที่จะตัดสินใจมันช่วยพวกเราได้มากเลยแหละกับการตัดสินใจของเขา แล้วก็รวมถึงกองเชียร์ของเราด้วยที่พยายามส่งเสียงผลักดันเราตลอด เวอร์จิล ฟันไดก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อปต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดคล็อปเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยกังวลมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการเสริมทัพในประเทศซาอุดิอาระเบียรวมถึงอนาคตของบังโมในหลังจากนี้นะครับ ก็สำหรับตลาดนักเตะครั้งนี้นะครับต้องยอมรับว่ามีความปั่นป่วนค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะการที่ลีกในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยพยายามดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์ในยุโรปไปร่วมทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าเนย์ม่าเอ็นโกโลกองเต้หรือว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่านะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลก็โดนดูดไปสองคนนะไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญกับ ทางอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็มีอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่ชั่วโมงอย่างจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมก็เพิ่งย้ายไปอยู่ในประเทศซาอุรายล่าสุดนะครับแถมในตอนนี้นะครับบังโมหรือว่าโมเมดซาร่าเนี่ยก็ยังคงมีข่าวโพพันว่าอัลเอลทิฮัดพยายามที่จะยื่นเงินในระดับสองร้อยล้านปอนด์เข้ามาสู่ขอนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยระหว่างที่ทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังแถลงข่าวอัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับแอสตันวิลล่านักข่าวก็ถามถึงเรื่องของบังโมด้วยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างกับข่าวลือของบังโมรวมถึงการเสริมทัพในตลาดประเทศซาอุดิอาระเบียทางเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบประมาณว่า สำหรับเรื่องของประเด็นการเสริมทัพในประเทศซาอุดิอาระเบียผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีการจัดการอะไรสักอย่างจากทางยูฟ่าผมไม่รู้หรอกนะว่าการเสริมทัพในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราในระยะยาวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีมาตรการบางอย่างที่จะควบคุมการเสริมทัพในแบบนี้ไม่รู้สิในความเห็นของผมยูฟ่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือตั้งกฎอะไรขึ้นมาพิเศษบางอย่างเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันไม่แย่ลงไปมากกว่านี้ส่วนสำหรับสถานการณ์ของโมเมดซาลาห์ในตอนนี้ผมยังคงยืนยันว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูล เบื้องต้นทางเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์นะครับ ก็ก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ